รู้สึกดีก็คือว่าคนที่เข้าร่วมอบรมเนี่ยก็มีความตั้งใจ แล้วก็คือมีความอยากจะรู้ในสิ่งที่อาจารย์อยากจะถ่ายทอด ก็ขอบคุณมากเลยที่ให้ความตั้งใจจะทำให้ อาจารย์รู้สึกสนุกกับการเรียนการสอนไปด้วย
ส่วนใหญ่ที่พี่ไปอบรมเนี่ยก็พี่จะเน้นในเรื่องของบัญชีกับภาษี แล้วก็กฎหมายใหม่ๆ มาตรฐานใหม่ๆ ก็วันนี้ก็คือได้ความรู้ว่าอ๋อเวลาวิเคราะห์หุ้นบางทีงบมันจะหลอกเราอืมบางทีมันอาจจะกำไรจากรายได้อื่นก็ได้อ่าธุรกิจหลักๆที่ทำเนี่ยอาจจะไม่ได้กำไรอย่างเงี้ยก็ก็โอเคก็เป็นความรู้เพิ่ม
จริงๆอ่ะวันนี้ได้ได้อะไรที่เรายังไม่รู้อ่ะที่เรายังคิดว่ามันเป็นเทาๆอ่ะมันก็ได้ความรู้วันนี้ได้เยอะอยู่นะในเรื่องของการวิเคราะห์งบที่บางทีเราได้แต่ทำข้อมูลไงไม่ได้เคยอ่านงบอ่านงบไม่ไม่ไม่รู้จะอ่านงบยังไงวันนี้ก็ได้อ่ะได้เยอะที่ว่าเออเราจะอ่านยังไงให้ผู้บริหารเขาเข้าใจจริงๆอ่ะการอ่านงบอ่ะก็ช่วยให้ผู้บริหารเขาตัดสินใจได้ไงว่าอนาคตของบริษัทเนี่ยจะต้องเดินยังไงต่อไปคือตอนนี้ที่ทำอยู่ก็คือทำทำงบแล้วก็ส่งให้กับที่ปรึกษาวิเคราะห์แต่เราอ่ะก็คือทำข้อมูลอย่างเดียวไงวันนี้ก็เลยมีโอกาสได้วิเคราะห์งบเป็น